하지만 그래도 열심히 한번 해보겠습니다.
อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
โอ้ยงั้นเราต้องเริ่มจากคำง่ายๆ เป็นคำที่เขาสามารถใช้สื่อสารกับเราได้
네.
เนคำแรกถ้าเป็นผู้ชายต้องเรียกตัวเองว่าผม ผมคิดถึงคุณสุดๆ
ผมคิดถึงคุณสุดๆ
ผมคิดถึงคุณสุดๆ สำเนียงได้ไหมคะ ได้ไหม
ผมคิดถึงคุณสุดๆ
ร้อยเต็มร้อยคำต่อไปค่ะคำต่อไปบรรยากาศกำลังดีมากค่ะ ผมนะครับ
เป็นแฟนกับผมนะครับ เป็นแฟนกับผมนะครับ
ลูกไม่ลังเลกันเลยเหรอลูก อีกประโยคนึง มองนานๆ คนไทยตอบประโยคนี้ได้เนอะมองนานๆ เราก็ชอบให้เขามองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ประโยคยากมากก็ได้ challenge ขึ้นค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากบอกเขา รักนะ ไอ้เต้า พูดต่อหน้าก็เขิน รักนะ ไอ้เต้า
รักนะไอ้เต้า
อุ้ยเจบอกเขาได้ไหมว่าเขาเสียงเหมือนเขาสำเนียงคนไทยมากเนาะคำว่ารักนะอะรักนะอะคือเสียงคนไทยเลย ขอฟังคำว่ารักนะอีกทีได้ไหมคะ
รักนะไอ้เต้า
เขาชอบทำท่าหัวใจจริงๆด้วยเนาะมาอีกคำหนึ่งค่ะ เป็นความรู้พื้นฐานเลย สาวไทยสวยมาก อันนี้เป็นเรื่องเบสิกที่รับรู้กันทั่วโลก สาวไทยสวยมาก
สาวไทยสวยมาก
ใครๆก็บอก
สาวไทยสวยมาก
เราดีใจเหมือนแบบ ดีใจ ใช่ แล้วคำต่อไปกับคำว่าสาวไทยสวยมากเรามาว่า พวกคุณทำให้ผมใจฟู
พวกคุณทำผมใจฟู
โอ้น่ารัก ใจฟู
พวกคุณทำผมใจฟู
เย้ ใจฟูคือแบบ happy
여러분들 덕분에 이렇게 아름다운 태국말을 배우니까 제가 더 기분이 좋습니다.
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมมีโอกาสได้เรียนภาษาไทยที่งดงามแบบนี้ตอนนี้happy มากๆเลย
พวกคุณทำผมใจฟู
น่ารักหลังจากทั้งหมดที่เขาพูดมา เขาจะสามารถ wrap up หญิงไทยได้หมดกับประโยคสุดท้ายค่ะ กลับไปเกาหลีกับผมไหมครับ wrap up เราได้เลยเรากำพาสปอร์ต เรียก Grab ได้เลย กลับไปเกาหลีกับผมไหมครับ
กลับไปกับผม
กลับไปเกาหลีกับผมไหมครับ
กลับไปเกาหลีกับผมไหมครับ
ไปไหนก็ได้แล้ว
กลับไปเกาหลีกับผมไหมครับ
ไป ทุกคนค่ะกรี๊ดดังๆให้กับเมนของเราค่ะ
กลับไปกับผมไหมครับ
ผู้หญิงไทยเราอ่ะ นอกจากจะสวย สวยคือ beautiful แล้ว เรายังแซ่บมากด้วย เจเจแปลให้หน่อยนะ มันเลยรวมเป็นประโยคว่า ผู้หญิงไทยแซ่บมาก
แซ่บมาก ปุยไข่แซ่บมาก
แล้วคนตั้งประโยคดีใจมากอยู่หนึ่งคนนะคะ มีใครจะมีประโยคไหนเพิ่มไหมคะ ประโยคสุดท้ายจ้า จะบอกดีไหมว่านั่นเป็นนางสาวไทยด้วย
รักนะไอเต้า
แล้ว ผู้หญิง